ไว้ ไว้กัปตัน ไว้กัปตันหันมาทางนี้หน่อยสิ ไว้กัปตัน ไว้ ไว้
อย่าเข้ามาตรงนี้นะคะ อย่าเข้ามาตรงนี้นะ
เรียนแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่วันนี้นะคะมาทำกิจกรรมของวันที่ 4นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะนักแสดงนะคะของ Love Sick ค่ะจะไปอยู่บริเวณลานอินฟินิตชั้น 5 นะคะส่วนลูกค้าสำหรับแฟนคลับ Love Sick ท่านใดนะคะที่มีความประสงค์อยากจะถ่ายรูปด้วยนะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะลงไปบริเวณชั้น 5 นะคะอยู่ด้านหน้าของบริเวณไอแม็กนะคะเป็นลานอินฟินิตนะคะไปรอได้เลยค่ะ
พี่เก๋ครับ เดี๋ยวน้องๆชุดแรกที่ลงไปอ่ะ มันมีลงไปถ่ายรูปข้างล่างนะฝากบอกน้องด้วย ฝากแล้วเขาเคลียร์แล้วมั้ง